จอดไว้นี่เด้ จอดรถไว้นี่ล่ะ แล้วเราเดิน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆ เด้อจ้า พ้อกับช่องเป็นหนึ่งคือเก่าเนาะ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้พามาหาแนวอยู่แนวกินจ้า มาเบิ่งว่ายายหนึ่งสิได้หยังมื้อนี้ เข้าป่า นี่ เข้าป่าหาของกิน สิได้หยังก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ ไปค่ะ ไปเบิ่งนำกันว่ายายหนึ่งสิได้หยัง ย่างหา อันนี้เป็นป่า เขาเอิ้นป่าหยัง ป่าชุมชนในหมู่บ้านแต่ อยู่ทางโน้นหน้าบ้านยายหนึ่งนี่ล่ะ นี่ เขาเอิ้นป่า ป่าชุมชน ป่าที่เขาเจ้าสงวนเนาะ ต้นไม้ต้นไหลเขาเจ้าห้ามตัดเด้จ้ะ ของหลวงว่าต่อไป นี่ เป็นพื้นที่อุทยานของหลวง เป็นโนนนายายหนึ่งนี่แหละ แถวๆ โนนบ้าน โนนบ้านเนาะ นี่มันสิมีของป่าเกิดหลายอย่างอยู่ เป็นฤดูกาลของเขาก็สิมีผักอีหลอกแน่ มีเห็ดแน่ ยายหนึ่งก็บ่เคยขึ้นมาจักเทื่อดอก นี่หัวก็มาครั้งแรก ผู้นำทาง ป่าสงวนแห่งชาติ ของหมู่บ้านแจ้ง เป็นพื้นที่ของหลวง ที่บ้านแจ้งเป็นผู้ดูแล บ้านยายหนึ่งนี่แหละ ต้นไม้ต้นไหลนี่เขาเจ้าห้ามตัด แต่ว่าคันต้นตายๆ ต้นแห้งก็เอาไปได้อยู่ ต้นเป็นนี่ตัดบ่ได้เด้อจ้า ตัดแล้วขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านเลย เขาเจ้าสงวน หา เนาะ ก็ป่าใหญ่เติบอยู่จ้ะ ที่หลายไร่อยู่ มาดูว่าจะได้อะไรมั่งวันเนี้ย อันมื้อนี้มาบ่ายๆ ยายหนึ่งมาไปตลาดมาเนาะ ไปซื้อของกลับมาก็เลย ไปแล้วว่าป้าขึ้นไปหาแนวอยู่แนวกินจะคาได้จักอย่าง ก็เลยลองมาเลาะๆ เบิ่ง ได้หยังก็เอาพี่น้องเอ้ย ว่าแต่มันกินได้เนาะ นี่ค่ะ แสดงว่านี่มี ป๊าด อีหลอกต้องเห็นแต่พวกพี่น้องบ่ อีหลอกพี่น้องเคยกินอีหลอกบ่จ้า นี่ล่ะ เอาหาแบบนี้ล่ะ หาตัวสิได้ ถ้าหม่องไหนมันเกิด มันก็สิเกิดเป็นดอนๆ ได้ละอีหลอกสามลำ ผู้หา ป่าหนามมันนี่เข้าไปได้บ่ล่ะ โอ้ย ตาย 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 โอ้ นี่ตั้งทะเลอยู่นี่สิ อนุญาตวางของก่อนเด้อพี่น้อง กระติกน้ำ ผู้ขาคือสิเอาได้เนาะ ป้าหนามอีหลีว่ะ เพิ่นเลยเอาไปเด็ด หนามหลาย ต้องรอดค่ะ อีกต้นหนึ่ง เห็นไปพี่น้องเห็นบ่ สองต้น อีกต้นนี้ก็มี แต่มันต้นบ่ค่อยใหญ่เนาะ ลำน้อยๆ แต่ก็เอาได้คือเก่า กินไล่เหมือนเดิม มาต้นน้อยเด้อ นี่หรอก นี่ลำนี่หรอก เห็นบ่ นิดเดียว นี่อยู่ นี่จ้ะ สามลำ อีหลอก โอ้ย ลำอีหลอกแม่ พี่น้องเอ้ย ท่อเข็มนี่ล่ะ ไปเบิ่ง ซ้ำเนี่ย เขาคือบ่ได้วะ เห็นบ่ <laughs> หนามคักหนามแน่ ใช่ นี่ล่ะพี่น้อง เขาสิได้แต่ละลำ มึง มุดป่าฝ่าดง ข้างบน จ้า เอา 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 เคลียร์ ดึง มีดอกกระเจียวนำ รอดไป พี่น้องก็สิพ้อทีละลำ พ้อทีละต้น โอ้ย ตัวนี้ต้นใหญ่อยู่เด้อ นี่ นี่ค่ะ ได้แล้วหนึ่งต้น รอดไป ผู้นำพา บุงสิเป็นตามีหลายอยู่เด้เนาะ เย็นๆ สินะ ได้หนึ่งต้น ฮะ ไก่เคี่ยวติ โอ๊ย โอ้ มือข่อย มือข่อย นี่บ่ จั่วสิได้กิน จั่วสิได้ ต้องฟันฝ่าอุปสรรคเยอะแยะ โอ้ ท่านที่ว่าหาติ <laughs> พี่โม นี่ไง หนึ่งลำ ลำเล็กๆ เราก็เอานะ นี่เห็นไหม นี่ ต้นมันอยู่ประมาณนี้ เอาหมดเลย ได้เจอ เขาเจ้าก็สิมาหาจั่งซี้นะ หาขายจั่งซี้นะ ก็สิได้จั่งซี้ล่ะว่าติ เออ เบิ่งป่า หลงทางเลยนี่ หลงทางออก เข้ามาข้างในนี่เย็นๆ พี่น้อง มันมุงด้วยต้นไม้เนาะ ธรรมชาติ เกาะข้างเกาะแอว ป่าสงวน เอ้ย หนาม พี่น้อง ระวังต้นหนามแทง พี่น้องเห็นต้นหนามแทงบ่นี่ ตาย้านเนาะ ปักเจ็บขนาด ป่าอุดมสมบูรณ์ มีฝนตกมามันก็เขียวชอุ่ม ชีวิต มีชีวิตชีวาไปละ อิหยังก็เกิดให้อยู่ได้กินตั๊ว ป่าธรรมชาติ อาหารธรรมชาติ อาหารของป่า แซ่บแท้เด้ ลอก เขาเรียกผักนางลอก นี่ตัวสั้นเนี่ยพี่น้องเราบ้าง น้อยคัก น้อยเท่านี้ก็เอา แซ่บคือกัน กินได้เบิด ของมัก พื้นป่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยของอยู่ของกิน โอ๊ย ตาย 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 มีดอกกระเจียวพร้อม ดอกกระเจียวรัก อีกหนึ่งลำ อีกหนึ่งต้น น้อยหน่อยพี่น้อง เอาคือเก่า กับต้นหนึ่ง เบิ่ง เบิ่งอีหลอก โอ๊ะ โอ๊ะ ว้าย นอน เคลียร์ ตำข้อเยี่ยม โอ้ย อีกตัวหนึ่ง เมื่อยพี่น้อง กินน้ำกูลงไป เคยอยู่อย่างในป่าบ่แดด บ่แดดดิตาย มื้อนี้มาหาเก็บของป่า ได้อีหลอก กินน้ำ ได้อยู่ ได้อยู่แต่ว่ามันผันบ่ต้นใหญ่เนาะ มันต้นน้อยๆ ก็พอได้อยู่เด้ ได้แกงอยู่ ประมาณนี้ ลำ ก็มีใหญ่แน่ มีน้อยนะ ทำนี่ก็แกงได้คือกัน ไป ผู้ลางคนก็ลอก ผู้ลางคนก็แกง ตัดแกงเลย ตัดต้มแกง ต้มให้มันเดือดนะ โอ้ ให้มันสุกๆ ซะก่อนสิ มันถ้าเฮ็ดบ่ดีมันก็สิคันนะพี่น้อง มันเป็นพืชที่ว่ามีอาการคันจักหน่อย เป็นยางเนาะ ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ลอก ผู้ลางคนก็ตัด ต้มแกงเลย จัด เอิ้นอีหลอก แต่ภาษาไทยเอิ้นอีหยังดอก ภาษาลาว ภาษาอีสานเอิ้นผักอีหลอก ผักนางหลอก เอิ้นหลายอย่าง ถ้าอยู่ย่างบ่ถึก บ่แดดปานใด มันมีฮ่ม ฮ่มป่าไม้มันคุ้ม ไง มันเข้ามาแห้ง แล้วย่างต่อ ยุงก็หลายเด้ รู้สึกว่าตอมมิ่งมิ่งมิ่งยุงอะ ตอนจะมาได้ลำเมียกันอยู่ ดาดคน ตอนจะมาได้ลำเมียกันอยู่เด้ บ่ได้มาหาปลานี่บ่ เย็นดี บ่ฮ้อน น้ำก็หลาย หมากหนาม ต้นหนาม นั่งอยู่ก็เห็นอยู่ ก็ได้เก็บได้
เดี๋ยวนะ
ยุงแหน ไปต่อพี่น้อง ไป มาพ้อของดี เดี๋ยวเบิ่ง เก็บเสยว่ะ เขาเจ้าเอามาถิ่ม โอ้ย เขียว อิหยังบัดเนี่ย
ดูผักสาบ
ผักสาบผู้ใส่ ฮ้อน ได้หลายเติบอยู่ดอก
ข้างในนกดวน
นี่ค่ะ พี่น้อง เห็นบ่ อีหลอก ได้หลายเติบ พอได้แกงอยู่ มาชั่วโมงกว่าๆ นี่ล่ะ พอเราได้แกง พอ ไป กลับกันเด้อ บัดนี้เด้อ
ไป โอ้ย มาถิ่มเนาะมนุษย์
เพิ่นแก่มาถิ่ม